รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่รายการปิ๊งนะคะ พบกับพวกเราสามสาวปิ๊งกันอีกเช่นเคยนะคะ เราสามคนค่ะไม่ได้มามือเปล่านะคะ แต่ว่ามาพร้อมกับเรื่องราวดีๆ ไม่ว่าจะเป็นไลฟ์สไตล์สุดชิค สุขภาพความสวยความงามนะคะ แล้วก็ยังมีเรื่องราวที่จะสามารถทำให้ทุกคนเนี้ยได้ติดตามแล้วก็ทันกระแสนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ว่าคุณจะเป็นใคร เป็นผู้หญิงเป็นผู้ชายไม่ว่าจะอยู่วัยไหนรับรองค่ะว่าอยู่กับเราเนี่ยมีความสุขเต็มที่ทุกวันแน่นอนค่ะ
อืม
ใช่ค่ะ อย่างที่พี่กันบอกนะคะ เจอกันทุกวันเลยนะคะ ตอนนี้เราเอ่อเจอกันทุกวันเลยนะคะ เอาให้แบบหายคิดถึงกันไปเลยนะคะ เวลา สิบเอ็ดโมงนะคะ ถึงบ่ายโมงทางช่อง You Channel ช่องเพลงไทยสากลของคนทั้งชาติค่ะ
ใช่แล้วค่ะ แล้วก็ยังสามารถนะคะพูดคุยนะคะ แล้วก็ติดต่อกับพวกเราได้นะคะ ทาง เอส เอ็ม เอส ค่ะ สี่เจ็ดสี่เจ็ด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  นะคะ รวมไปถึงทางโซเชียลเน็ตเวิร์กด้วยนะคะ เพราะว่าอย่างที่บอกค่ะว่าเราเนี่ยติดตามเกาะกระแสในทุกอย่างในโลกนี้เลยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยใครอยากจะแชร์อะไรนะคะ อยากจะบอกอะไรกับเรา หรือว่าอยากจะพูดคุยกับเรานะคะ ก็สามารถติดต่อกันกับเราได้นะคะ ทั่วโลกเลยทางโซเชียลเน็ตเวิร์กนะคะ
ค่ะ
ทุกช่องทาง Facebook Instagram Twitter นะคะหรือว่าจะดู
ใช่
อืม
พวกเราย้อนหลังใน YouTube ก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ
ค่ะและที่สำคัญวันนี้นะคะ
ใช่แล้ว
โอ้โห ต้องบอกว่าสาวๆ อย่างพวกเราเนี่ยก็ต้องติดตาม เพราะว่ามีเรื่องราวที่แบบว่าทุกคนต้องชอบ
ค่ะ
ไม่ว่า
ใช่
ใช่
จะ
แล้ว
แล้ว
ว่ายน้ำเป็น หรือว่าว่ายน้ำไม่เป็น
อืม
แต่ก็ต้องมี
ถูก บางทีแค่เอาไว้ act สวยๆถ่าย
<coughs> ค่ะ
ถ่ายรูป
สวยๆไม่ต้องเล่นน้ำเพราะว่าเดี๋ยวเล่นน้ำแล้วน่าจะพังผมจะไม่สวยเพราะฉะนั้นเนี่ยแค่ชุดสวยหุ่นเสีย
ค่ะ อื ม
ใช
พอ
โอ้โหพูดแค่
่
จริง
นี้หนุ่มๆ รู้ดีน้ำลายแบบว่า
นะ ใช่แล้ว
ๆใช่
สอ
น้ำลาย
ค่ะ
เลย
เริ่มหยดกันแล้วนะคะ ก็คือไฮไลท์ของรายการของเราในวันนี้นั่นเองนะคะ
ใช่ค่ะ
เราจะมีเทคนิคการเลือกชุดว่ายน้ำนะคะ ให้รับกับหุ่นของแต่ละคนนะคะ เพราะว่า
ค่ะ
อืม
หุ่นแต่ละคนเนี่ยก็ไม่ใช่ว่าจะหุ่นเหมือนกันหมด บางคนอาจจะช่วงบนเล็กช่วงบนใหญ่อะไรอย่างนี้นะคะ
ถูก
ก็เดี๋ยวเราจะมาบอกกันว่าเทคนิคการเลือกชุดว่ายน้ำที่จะทำให้ดูเสี้ยดูสวยนั้นจะเป็นยังไงนะคะ
อืม
แล้วก็
อืม
ต่อมานะคะเป็น สิบ ข้อห้ามที่ห้ามกระทำกับชุดว่ายน้ำของเราเด็ดขาด
อืม
อืม
เพราะว่าชุดว่ายน้ำเนี่ยอย่างที่รู้กันว่าเวลาจับมันก็จะเป็นผ้าโดยเฉพาะนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
การเก็บรักษาก็ต้องมีวิธี
อืม
ก็เดี๋ยวมาติดตามกันในรายการนะคะ แล้วก็ชุดว่ายน้ำตัวโปรดเนี่ยบอกอะไรในความเป็นตัวคุณ
ค่ะ
ชอบแบบไหน
หาชอบแบบไหนเหรอคะ จริงๆ ชอบทุกแบบเลยค่ะ
วะ
อือหือ
ซื้อเก็บไว้ทุกแบบ
แสดงว่าเป็นคนทุกแบบเลย
ค่ะ
<laughs> อะไรก็ได
เออ
หลาก
้
ใช่
หลาย
เออหลากหล
ไหม
อืม
เออ
าย
ค่ะแล้วหนูล่ะคะชอบแบบไหน
เดี๋ยวเรามาดูกัน ชอบ two piece ค่ะ
อ่
เออ ใช่ไหมหุ่นเขา
ใช่ชอบ two
า
แบบว่าสาวเซ็กซี่
piece
เออใช
นะ
ชอบผูกแบบข้างล่าง
่
เอ
อ๋อเหรอแล้วข้างบนล่ะ
อจะได้แบบว่าไม่ผูกเลย
ข้างบนไม่ผูก
อะไรนะคะ
ข้างบนไม่ผูก เอาด้านล่าง
ให้คนอื่นผูกให้อะค่ะ
คือเอาเอาขอบด้านล่างเนี่ยมาผูกที่คอด้านบน
เอ้ย
ใช่เหรอ
โอ๊ย
ตายแล้ว
ไปค่ะ
น่ากลัวมากลองคิดภาพตามนะคะ
โอ๊ย
เออเดี๋ยวเราจะมาทำนายกันดู
โอ้ย
เออใช่
ว่า
ค่ะ
ว่า
คนชอบชุดแบบไหนจะ
จะเป็นคนยังไงนะ
อ่า
อืมค่ะ
แล้วก็ปิดท้ายกันด้วยนะคะเซตแฟชั่นจากดาราสาวหลายคนเลยนะคะที่มาแบบสลัดผ้าในช่วงซัมเมอร์หน้าร้อนนะคะว่าจะมี
อือ
อืม
ใครกันบ้างสวยเซ็กซี่กันขนาดไหนเดี๋ยวมาติดตามชมกัน
หือ
อ่
ค่ะ
โอ้โห ถ้าพูดถึงเหล่าบรรดาดาราสาวที่พอหลับตานึกภาพจะต้องแบบว่าเห็นชุดว่ายน้ำสวยๆเนี่ยถ้าเกิดใคร
า
follow ไอ จี นะคะถ้าเกิดถามพี่กันนะคะ
ค่ะ
อุ้มลักขณา โอ้โห
โอ้โห
เป็นไงล่ะหุ่น
อันนี้หุ่นเขาแซ่บอยู่แล้วเนาะ
เนาะ
จริงๆ เห็นเกือบทุกซัมเมอร์เลยนะสำหรับพี่อุ้มลักขณานะ
ค่ะ
ใช่
คะ
ปีนี้รอดูใช่ไหม
อ่าแต่ละเซตก็จะแบบว่า
ดูซิดูซิดูซิ
สะบึมฮึมฮัมเอ
อือหือดูหุ่นสิ
อ แล้วคือหน้าแบบ หน้าจิ๊กจิกนะ
โอ
นะ
หน้าบวก้กับชุดไปนี่แบบว่า ไม่รู้จะเลือกโฟกัสตรงไหนดี
เอออย่าว่าแต่หนุ่มๆเลยนะคะ
อืม
เรายังโฟกัสแบบไม่ค่อยมองหน้าเท่าไหร่เลย
เนาะ
มันดึงดูดมากๆนะคะแอบอิจฉาเล็กๆนะคะ
<laughs> เออ ใช่ใช
นอกจากอุ้มลักขณา
่
สีผิวแทนด้วยสวย
แล้ว ใช่ มันยิ่งดูเซ็กซี่เข้าไปใหญ่เลย
เออ
ใช่อย่างเวลาถ่ายชุดว่ายน้ำนะ
ใช่ไหมคะ
รู้สึกว่าเซตที่ชอบที่สุดเนี่ยจะเป็นเวลาที่แบบเป็นชุดสุดท้าย
อ่าฮะ
อืมผิว
เพราะเหมือนแดดมันกำลังแบบว่า
นี่ไงต้องถามผู้มีประสบก
อ๋อจริงเหรอ
แดงใช่ชอบมากชุดแรกๆตัวจะยังดูขาว
ารณ์อันนี้เขาก็บอกว่า
อ่าอ่าอ่า
ค่ะ
เอออย่างเราคนถ่ายเราจะรู้ไง
อ่า
เออ
ไหนชุดแรกชุดสุดท้าย
อ่า
ชุดสุดท้ายนี่คือจะแบบ
ค่ะ
ผิว
เริ่ม
ผิวเริ่ม
กำลัง
แทนละ
แทนแล้ว
burn
ใช่
จริงเห
อืม
แล้วหน้าตาจะสดใสมากเพราะ
รอ
จะเสร็จเลิกงานแล้ว
จะเสร็จแล้วจะได้เล่นน้ำแล้ว
ใกล้แล้ว
<laughs> ใช่
ใช่ไหมพูดถึงอีกหนึ่งเซ็กซี่เซ็กซี่รุ่นเล็กขึ้นมานิดนึง
ใช่
เป็นเจ้าสาวป้ายแดงไปหมาดๆ
อ๋
ค่ะ
ลีเดียสรันรัตน์
อ
โอ
นี่คนนี้เนี่ยก็ไม่ธรรมดานะคะ
้
ขอบอกว่าเวลาใส่ชุดว่าย
ค่ะ
อือหือ
น้ำเข้ามาเป็นไงล่ะ
ว้าว
โอ้โหหุ่น firm อ่ะ
นี่เขาก็นี่เขาก็เล่นโยคะเหมือนกัน
ใช่
ใช่ไหมดูดู
นะ อ๋
ลีเดียนี่ออก
ท้องดู
อ
กำลังเยอะ
ท้อง
ใช่ใช
ต่อยมวยแล้ว
่
อืมค่ะ
พี่แมทธิวเปิดค่ายมวยไง
ใช่ใช่ใช่ใช
โอ
เดียก็ต่อยม้วย
่
สาวๆ คนไหนอยากโชว์หุ่นเซียในชุดว่ายน้ำให้ได้แบบนี้
โอ้โห
ออกกำลังกายเยอะๆนะคะ
ใช
ใช่ใช่ใช่ผมมันจะ
่
firm เนาะ
ใช
ใช
เอ่อเซลลูลงเซลลูไลท์หน้าท้อง
่ แต่เดียนี่เป็นคนที่เคยเล่นละครกับเขาเขาบอกเขาเป็นคนที่แบบกล้ามเนื้อแบบขึ้นง่ายมากคือเหมือนเป็น
ค่ะ จริงป่ะ
อืม
คนแบบมีมวลกล้ามเนื้อเยอะอยู่แล้ว
อ่
ค่ะ
ใช่คือถ้าเล่นแบบเผลอไปเล่น
า
เล่นนิด
ช่วงไหล่เยอะนี่จะกล้าม
มันจะมาเยอะเลยใช่ไหม
กล้าม
ขึ้น
คะ
แขนอย่างงี้กลายเป็น่เดี๋ยวว่าดู
ใช
อืม
แขนมีกล้ามอะไรอย่างงี้
ใช่แล้วก็จะทำให้เขาดูตัวแบบยิ่งเหมือนดูตัวเล็กลงขึ้นไปอีกเพราะเหมือนพอกล้ามเนื้อมันเยอะมัน
อืม
อ๋อเหมือนเหมือนเหมือน
จะดูสั้น
ดูดู
เหมือน
ใช
กว้างตัว
ผู้ชายที่เล่น
่เขา
กว้าง
กล้ามอย่างงี้ใช่ไหมคะ
ก็บอกว่าต้องคอยแบบเช็คอยู่ตลอดแบบช่วงไหนแบบเหมือนเล่นเยอะเกินไปเขาก็จะต้องเปลี่ยนท่าอะไร
อืมค่ะ อืม
อ่า
โหแต่
อย่างเงี้ย
แต่ตอนนี้ก็คือพอดีพอ
อันนี้แบบว่า
ใช
ชอบมาก
ดีแล้ว
่อันนี้เขาทำผิวสีแทนเหมือน
เลยหน้าท้องดูมีกล้ามเนื้อ
เอ
กัน
อืมค่ะ
อส่วนมากนะเอามาคนต่อไปกันบ้างดีกว่านะ
คนต่อ
ค่ะ
คะ
ไปนี่ก็เซ็กซี
คนต่อไปนี่ก็เห็น่บ่อยนะ เอ
อืม
อนะคะ พูดถึงสาวคนนี้โมอามีนากัน
อ๋
อ
บ้างอ่
อ
ืม
าเขาก็เรียกได้ว่าถ่ายออกมาทีไรเนี่ยก็กระชากทั้งใจชายหนุ่มแล้วก็สาวหล่อด้วย
ค่ะ
นะ
อันนี้ออกแนวแบบว่าบอบบางใช่ไหม
อ่
หนุ่มแท้หนุ่มเที
คะ
า
ยม
ออนแอนอะไรอย่างงี
อะไรแบบนี้นะคะ เพราะจริงๆเราก็ถ่ายหลายเล่มแล้วนะ
้ ค่ะ
ใช
ช่วงที่ผ่าน่มาถ่ เยอะมาก ก็จะออกแนวเซ็กซี่ทั้งนั้นเลย
นี่ขาวจั๊วะเลยนะคะ
อืม อันนี้นี่คือเขา
อืม
โม
เขาเขามีแฟนเป็นหนุ่มหรือเป็นสาวนะ
เป็น
สาวหล่อ
ก่อนหน้านี้เป็น่สาวหล่อแต่ตอนนี้ไม่
ใช สาวหล่อสาวหล่อทั้งคู่เลย
ค่ะ
ใช
แน่ใจ
ใช่ไหม่คะออกไปในแนวนั้น
ใช่ค่ะ ใช่ไปในแนวนั้น
หนุ่มๆก็ ร้องห่มร้องไห้
รอไปก่อน
ร้องไห้หนักมากกันไป
อ๋อ อ๋อ
นะคะ
เอาน่ายังมีสาวๆคนต่อไปอย่างสาวคนต่อไปนี่ต้องบอกว่าเป็นการถ่ายชุดว่ายน้ำครั้งแรกของเขาเลย
เนอะ
จริงหรือเปล่าคะใคร
ด้วย
ไหน
เอ่ย
ใช่ค่ะ
ไหนไหน
ไหนดูซ
พูดถึงิน้ำชาค่ะน้ำชาชีรณัฐนะคะ
อืม
เป็นครั้งแรกเลย
ค่ะโอ้โห
นี่แบบว่า
นี่ครั้งแรกนะ
นี่ก็หุ่นด
เดี๋ยวนะ บึ้ม
ี
โอ้โห
นะเขาชอบบ่นเคยเคยดูในรายการเขาบอกว่าเขาบ่นว่าช่วงล่างเขาใหญ่
ค่ะ ตรงไหนไม่นะ
คือแบบตรงไหนคะ
พักก่อนน้ำชา
ไม่นะ
เออตัวเล็กมากนะ
<laughs> พักก่อน
แต่เขาดูแบบหึ่มห้ำกว่าโมอามีนาอีกนะ
นะคะ โอเคนะ
เออ
เออ
ดู
ยังไงคะ
ซ่อนรูปเนาะ
healthy ดู
เอ
บางทีดู
healthy
อ
ไม่ออกเวลาใส่เสื้อผ้าอะไรเงี้ยก็ดูแบบว่า แต่นี่เธอเป็นคนเป็นผู้หญิงที่มีอะไร
อืมใช่ใช่ใช่ตัวเล็กแต่ก็ไม่ได้แปลว่าจะเล็กไปทุกอย่างนะคะ
นะมีของนะ อืม ใช่ บางทีก็
อืม
เออ
ซ่อนรูปไงเสื้อผ้าใส่ปกปิดอะไรอย่าง
ใช่
เนาะ
นี้หุ่นดีหุ่นดี
เออ
นี
ค่ะ
ก็เป็นครั้งแรกนะคะ
่
ก็ไปติดตามดูกัน
ค่ะ
ใช่
อืม
มาถึงสาวคนนี้บ้างนะคะ เห็นกันมาตั้งแต่แบบเด็กๆเลยนะคะ
ค่ะ
กับดูโอคนนี้นะคะ สาวโฟ
อ่
อื
นี
ม
่
า
โอ้โห
อันนี้ตอนยังไม่ตัดผมนะ หลังจากนี้เขาตัดผมสั้นลงละ
ใช่ทำผมสี
ค่ะ
ใช
ทอง
อ่า อัน่นี้ก็แบบว่าแนวแบ๊
นี่ตัวเล็กกระจิ๊ดๆเออสดใสใสๆน่ารักน่ารัก
วๆค่ะ
อืม
อะไรอย่างงี้นะคะ ไม่ได้แบบดูแบบรุนแรงม
อืม
เอ
าก
อืม แล้ว
อ
เออ
ไม่มีดาราคนนั้นเหรอคะ นาตาลีเดวิสอะค่ะ
คนไหนคะ
โอ้
เออนี่ต้องรอ
อ๋ออยากเห็น
ต้อง
ไม่แน่นะ
ป้า
รอ
คะ
กำลังไปถ่ายคอลเลกชันใช่ไหม
ต้องรอ ต้อง
ไม่แน่นะ
คะ
รอใช
คะขอฟิต่นิดหน่อยนะคะ
อ๋อ
เออ
ดูคนอื่นไปพลางๆก่อน
ใช่ไหมคะว่าไม่ได้นะเห็นวันสองวันก่อนอย่ามาถามเราเนาะชุดว่ายน้ำวันไหนสวยอะพี่
ใช่
อ๋อ
ดูในไอจีอยากเห็นนะ อยากเลือก
เนี่ยใกล้ละใกล้ละใกล้ละใกล้
แม
ใช่ไหม
ได้ใส่แล้วเดี๋ยวจะ
่
ได้ข่าวนะคะ
เอาเดี๋ยวจะเอาเชือกด้านล่างไปผูกคอละใกล้ละ
เนาะ
ได้ข่าวนะคะคุณผู้ชมว่า
เอาข้างล่างมาใส่ข้างบนข้างบนไปใส่ข้างล่าง
ไปทะเลสี่ วันนะคะ แต่ชุดว่ายน้ำเนี่ยเป็นโหล สี่สิบ
ใช
ชุดนะคะ
่ตอนนี้แช่ตู้เย็น
มันน่ารัก
ขอให้ใส่ให้ครบ
อยู่
ไปหมดเลยอ่ะชุดว่ายน้ำอ่ะ
ขอให้ใส่ให้ครบนะคะ พี่รอดูตามไอ
เอ่
จีนะคะ
เออนี่สาวคนสุดท้ายสาวคนสาว
อ
ค่ะ
หยกหยกหยก
หยกไหนคะ ดูหน่อยซิดูหน่อยซิ
นี่สูงปรี๊ดเลยหุ่นนางแบบเลยอ่ะ
อ่า
อ๋อโอ้อันนี้เขาหุ่นดีอยู่แล้วเนาะ
ใช
ค่ะ
่
ขายาว
แขนขายาว
เซ็กซี
แต่เขาเป็น
หยก
่
คนผิวสีแทนอยู่แล้ว
ธัญการ ใช่ใช่
อืม ค่ะ
เป็นคนชอบผิวคนผิวสีแทนนะเวลา
จะดูเซ็กซี่กว่าไง
เวลาถ่ายไม่เวลาถ่ายรูปแล้วมันจะถ่ายขึ้นด้วย
ใช
แล้ว
ดู
่
อย่างคนผิวขาวเนี่ย
healthy
จะเวลาถ่ายมันจะต้องแบบว่าเหมือนจะยิ่งดูตัวใหญ่แต่ถ้าเป็น
ใช
อืม
่
ผิวสีแทนปั๊บมันจะดูแบบพอดี จะไม่แบบว่า
ค่ะ แล้วดู healthy ดูเซ็กซี่
ใช
ใช
เนาะ
่ค่ะ
่
ค่ะ
นะ
สวยนี่แหละค่ะอีกหนึ่งสาวนะคะ
แขนขายาวก็น่าได้เปรียบอย่างนี้
เซ็กซี่อ่ะ
ใช
แล้วนะ
เอ่อ นะคะ
ฝ้ายถ่ายไหมคะ
อะไรนะคะ ก็กะว่าก่อนเลขสามก็อยากจะมีบ้างนะคะ เก็บไว้เก็บไว้
รอชมนะคะ
ใช่ไหม
แปะฝาผนังบ้านหรือว่าทำ
พี่กันล่ะคะ
ค่ะโอ้
วอลเปเปอร์
พี่กันนี่ถ่ายได้
จะดูไป
อย่าอย่าพี่กันเขาน่าจะมีเยอะอยู่
แน่นอน พูดเลย
โอ้โห
แล้ว พี่
ใคร
ถ่ายได้
กันน่าจะมีเยอะอยู่
จะดูคะ
แน่นอน
แล้ว
พี่สวแล้วอย่าเลย
แหม
อย่าคอลเลกชันเก่าๆเนี่ยมีเต็มบ้านเลยใช่ไหมคะ
ค่ะ ถ้าจะเก่ามากเลยนะคะมีชุดไทยอะค่ะ
โอ้ยตายแล
ไปฟังเพลง้
เออ
ว
ฟังเพลงกันดีกว่
อ๋
เออ
า
นะคะ
อ
ไปฟังเพลงนี้
ค่ะ
นะ
อีกหนึ่งเพลงนะคะที่ถ้าเกิดว่าเมื่อกี้น้องฝ้ายถามพี่กันคอลเลคชันเก่าๆถามกลับเธออยู่ไหน
เออทำไมอะคะ
<laughs> ไม่มี
ต้องมีสิ
ตามหากันต่อไปนะ
นะ
จริงเห
คะงาน
นะก็ต้อง
รอ
นี้
ไปตามหากับเพลงเธออยู่ที่ไหนนะคะจากอันการ์เด้นค่ะ
ใช่ ค่ะ